เพราะฉะนั้น เรื่องการที่จะเยียวยาให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับก็จะต้องส่งเรื่องนี้ไปที่จังหวัดนะครับฉะนั้นตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของเทศบาลตำบลนครหลวงนะครับแล้วก็ท้องถิ่นทั้งหมดกำลังประมาณการนะครับว่าถ้าได้รับความเสียหาย อย่างไรบ้างหลังจากนั้นนะครับก็จะมีการเชิญคณะกรรมการ ระดับอำเภอนะครับมาเข้าร่วมพิจารณา หลังจากที่เข้าร่วมพิจารณาแล้วนะครับก็จะส่งเรื่องไปที่อำเภออำเภอก็จะส่งเรื่องไปที่จังหวัดก็คือหน่วยงานนี่แหละครับก็คือหน่วยงานของปภนะครับป้องกันสาธารณภัยนะครับของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาหลังจากนั้นก็จะส่งเรื่องมานะครับเรารอกันสักนิดหนึ่งนะครับเนื่องจากว่าที่ผ่านมาของปีที่แล้วนะครับของอำเภอนครหลวงเราไม่ได้ประกาศเป็นภัยพิบัตินะครับก็อยู่ในความรับผิดชอบของท้องถิ่นทั้งหมดนะครับแต่ครั้งนี้ประกาศภัยพิบัติแล้วตามระเบียบนะครับก็คือจะจังหวัดจะเป็นผู้ดูแลรับผิดชอบให้กับพ่อแม่พี่น้องของเรานะครับอดใจรอสักนิดหนึ่งนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวคงจะใช้เวลาไม่เยอะนะครับเดี๋ยวเริ่มพิธีการเลยนะครับขอบคุณทุกท่านครับ
ครับ
เป็นลำดับต่อไปนะคะ สำหรับสถานการณ์น้ำท่วมนะคะภายในเขตเทศบาลตำบลนครหลวงของเราก็เริ่มนะคะประสบปัญหาอุทกภัยมาตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาที่ผ่านมานะคะแล้วก็ ช่วงที่ผ่านมาเทศบาลตำบลนครหลวงของเรานะคะภายใต้การนำของท่านบุญส่งศรีสวัสดิ์ของนะคะ ให้เจ้าหน้าที่ของเรานะคะนำทรายไปส่งมอบให้นะคะด้วย ค่ะขณะนี้นะคะท่านวิชาน้อยโตนะคะท่านนายอำเภอนครหลวงนะคะได้เดินทางมายัง บริเวณพิธีแล้วนะคะเพื่อมาพบปะพี่น้องประชาชนนะคะแล้วก็มามอบถุงยังชีพมาให้กำลังใจกับพี่น้องประชาชนชาวเทศบาลตำบลนครหลวงขอเสียงปรบมือ ท่านนายอำเภอนครหลวงได้พบปะประชาชนแล้วก็พูดให้กำลังใจ
ที่ อยู่กับภัยธรรมชาติ อย่างเรียบร้อยดีแล้วก็ ไม่มี
แถบนี้ลุกขึ้นยืนนะครับ เดินออกตรงนี้เลยนะครับเดินออกเป็นแถวเลยนะครับ เดินเป็นแถวเลยนะครับ เรารับทีละ14ท่านนะครับอย่าเกิน14นะครับ เจ้าที่นะครับช่วยคุณยายหนึ่งท่านนะครับ แถวนี้ลุกขึ้นยืนนะครับ ลุกขึ้นยื แถวนี้ลุกนะครับ
นี่เรานำของจากที่ไหนมาแจกครับเนี่ย
ก็ได้รับการสนับสนุนจากปภ.จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับโดยการประสานงานของท่าน นายอำเภอนครหลวงคือท่านดร.วิชาญน้อยโตนะครับเป็นผู้ประสานงานให้กับเทศบาลตำบลนครหลวงครับ
ตอนนี้ชาวบ้านเดือดร้อนประมาณกี่หลังคาเรือนครับ
ที่เราส่งรายชื่อไปทั้งหมดนะครับมี856ครัวเรือนนะครับที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมสองฝั่งแม่น้ำครับ
แล้วหลังจากเนี้ยเราจะดำเนินการช่วยเหลือชาวบ้านที่เดือดร้อนจากน้ำท่วมเนี่ยหลังจากนี้เราจะดำเนินงานต่อไปยังไงบ้างครับ
ก็คือที่ผ่านมานะครับเทศบาลตำบลนครหลวงได้รับการสนับสนุนจากอบจ.นะครับมีการมอบสิ่งของให้กับประชาชนไปแล้ว1รอบนะครับแล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากปภ.นะครับซึ่งวันนี้ได้มีการมอบสิ่งของให้กับประชาชน1รอบแล้วขั้นตอนต่อไปก็คืออำเภอนครหลวงของเรานะครับก็
เจ้าหน้าที่ด้านหลังนะครับเมื่อเสร็จภารกิจนะครับช่วยเก็บเก้าอี้ไปนะครับ
ตอนนี้อยู่ในเขต การภัยพิบัตินะครับก็ทางเจ้าหน้าที่ประจำหมู่บ้านนะครับได้ออกสำรวจความเสียหายของประชาชนแล้วก็จะรวบรวมเพื่อส่งให้จังหวัดช่วยเหลือต่อไปครับ
ขอบคุณครับ
ผู้สูงอายุจะถือไม่ไหวตั้งแต่ด้านนี้แล้วอะค่ะรบกวนเข้ามาด้านในดีกว่านะคะ
ลุกขึ้นยืนครับส่งคูปองให้น้องเลยครับ ลุกขึ้นยืนครับจะเดินไปหาน้องนะครับลุงครับเดินทางนี้นะครับ แถวนี้ลุกขึ้นยืนนะครับส่งคูปองให้น้องนะครับ ส่งคูปองให้น้องนะครับส่งคูปองให้น้องเสื้อฟ้านะครับ แถวนี้นะครับเดี๋ยวลุกขึ้นยืนนะครับแล้ว
เจ้าหน้าที่นะคะ
แถวนี้ลุกยืนนะครับป้าไปมุมนู้นนะครับ ครับลุกขึ้นแถวเลยครับ ส่งคูปองให้น้องเลยนะครับ
ไหวไหมคะเจ้าหน้าที่เรามีคุณยายสองท่านหลังเจ้าหน้าที่ช่วย
ไหวไหมครับ
อีกหนึ่งท่านค่ะข้างล่างนี้อีกหนึ่งท่าน
ยายลุกขึ้นนะครับ ไม่ต้องขยับนะครับนั่งอยู่กับที่นะครับเดี๋ยวผมจะเดินไปทีละแถวนะครับ ไปได้เลยครับ ไปแล้วคุณมาอยู่
วันนี้ได้รับเกียรติจากพี่ๆนักข่าวช่องอมรินทร์ทีวีด้วยนะคะช่อง34เดี๋ยววันนี้เย็นนี้กลับไปดูนะคะเอ๊ะตัวเองได้ออกข่าวตรงไหนยังไงนะคะ